ไม้ล้มยังข้ามได้ แต่คนล้มอย่าข้าม สุภาษิตโบราณนี้คงใช้ไม่ได้สำหรับสองทนายคนดังคับฟ้าเมืองไทย อย่างทนายตั้ม ษิทราเบี้ยบังเกิด เจ้าของฉายาทนายแบรนด์เนม ที่กำลังเผชิญนรกบนดินที่สารพัดปัญหา ประเดประดังกับอีกคนคือ ทนายธรรมราช หรือนายธรรมราชสารปัญญา เจ้าของฉายาทนายเชื่อมจิต ผู้มีศรัทธา ปสาทะต่อกลุ่มเชื่อมจิตแบบสุดจิตสุดใจ จึงทำให้เป็นข้อพิพากษากับหลายคนดังที่เห็นต่าง และล่าสุดเจอฤทธิ์ฝ่ามือปะทะใบหน้า บอกช้ำไปพอสมควร เริ่มที่คนแรกทนายตั้ม จากลูกแม่ค้าขายปลาทู สู่ทนายร้อยล้านผู้มั่งคั่ง ด้วยทรัพย์สลิงคารมหาศาล แต่ตอนนี้กลายเป็นสายล่อฟ้าผ่าตัวเอง งานเข้าทุกทิศทุกทาง อันตรายสุดคือคดีความเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน ที่กำลังลุ้นระทึกหมายเรียกหมายจับ เพราะวันก่อนตำรวจสอบปากคำเจ๊อ้อย เจ้าของเงินนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง เรียกว่าเก็บทุกเม็ดปิดทุกช่องโหว่ และเรื่องนี้ตามคอมเมนต์ต่างๆในโลกโซเชียล คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าทนายตั้มได้เงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทมาด้วยความเสน่หา ในประเด็นนี้ทางเจ้าตัวทนายตั้มยังไม่พูดอะไรมาก มีเพียงทนายเดชากิติวิทยาออกมาระบุว่า ในส่วนของเรื่องคดีเจ๊อ้อยนั้น ทนายตั้มยืนยันผ่านทนายเดชาว่าไม่ได้ทำผิด ทนายตั้มบอกว่าเขาก็มีหลักฐานเด็ดที่จะพิสูจน์ว่าได้เงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนั้นได้มาจากการให้โดยเสน่หา ไม่ใช่มาจากการหลอกให้ลงทุนทำธุรกิจ แล้วก็เตรียมแต่งตั้งทนายสู้คดี ในส่วนของข้อหาคดีฉ้อโกงนั้นก็ไม่เป็นความจริง ส่วนถ้ามีหมายเรียกมาจากตำรวจก็พร้อมที่จะไปพบพนักงานสืบสวนเพื่อชี้แจง ขณะที่คู่แค้นทางคับแคบที่เพิ่งคืนดีกับทนายตั้มอย่างลุงอาจอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่คล้ายจะกลับลำออกมาเปิดเผยข้อมูลของทนายตั้มผ่านรายการเข้มข่าวเย็นช่อง พี พี ที วี ว่าส่วนตัวเชื่อว่าจะมีการออกหมายจับเร็วๆนี้และผมรู้จักเขาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงที่รู้จักกันแรกๆทนายตั้มมีแค่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ไฟว์ ส่วนภรรยาขับรถเบนซ์มีบ้านสามหลังหลังละไม่เกิน สี่ถึงห้า ล้านรวมทรัพย์สินอาจจะถึง ห้าสิบ ล้านบาทแต่หลังมีเรื่องถูกหมายจับหายหน้าไปสองปีเมื่อกลับมาใหม่กลับมามีเงินเกินสองร้อยล้านผิดปกติวิสัยของทนายทั่วไปและแต่ละปีทนายตั้มทำกี่คดีสามารถนับได้ดังนั้นในเวลาหกปีได้อย่างมากไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทแต่นี่มีเกินสองร้อยล้านบาทบริษัทเขาปีที่แล้วยังขาดทุนอยู่เลยเอาเงินที่ไหนมาเป็นร้อยล้านส่วนรุ่นใหญ่อย่างสนธิลิ้มทองกุลงานนี้เล่นไม่เลิกบอกว่าจะไปร้องเรียนด้วยตัวเองที่สภาทนายความเรื่องความผิดจริยธรรมของทนายตั้มในหลายกรณีนอกจากนี้จะเรียกร้องให้ตรวจสอบการเสียภาษีของทนายตั้มของครอบครัวทนายตั้มของพี่ภรรยาทนายตั้มและตรวจสอบการใช้เงินซื้อบ้าน สี่สิบหก ล้านบาทนั้นเอาเงินจากไหนมาซื้อถ้าเอาเงินตัวเองเงินก้อนนั้นเสียภาษีหรือไม่รวมถึงเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทที่บอกว่าคุณอ้อยให้โดยเสน่หาสรรพากรดูหน่อยว่าโดยเสน่หาหรือไม่สำหรับทนายตัวตึงอีกรายคือทนายธรรมราชที่เพิ่งถูกมือมืดบุกตบกลางงานแถลงข่าวที่ไปแจ้งความร้องทุกข์อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมปมเหยียดหยามพุทธศาสนา โดยมือตบเผยว่าแค้นทนายโพสต์พาดพิงศาสนาอิสลาม ด้านทนายธรรมราชบอกไม่เชื่อปมศาสนา คาดมีคนบงการเบื้องหลัง พร้อมโวว่าถูกตบเรื่องเล็ก เคยถูกลอบยิงมาแล้วซัดหน้าตัวเมียอาศัยตอนเผลอลั่นจะซื้อปืนเพิ่ม ซึ่งเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลอย่างรวดเร็ว และส่วนใหญ่คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ขณะที่หนุ่มกรรชัยหนึ่งในอริเก่าระบุในรายการโหนกระแสว่าเอาอย่างนี้ไหมธรรมราชไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นหรอก ถ้าคุณไม่สบายใจหรือไม่ชอบในตัวผม เรามาเดี่ยวๆกันเลยดีกว่า แบบลูกผู้ชายได้ทุกรูปแบบ คือไม่ต้องไปฟ้องคนอื่น ถ้าจะฟ้องมาฟ้องผม ผมพร้อมสู้ทุกเมื่อทุกเวลาทุกลมหายใจ ผมไม่เคยกลัวคุณเลย ผมว่าดีกว่า ไม่งั้นไปเดือดร้อนคนอื่น ไม่งั้นใครมาออกรายการโหนกระแส คุณก็จะไปด่าเขาแล้ว มันดูไม่ดี คุณไม่พอใจก็มาทำกับผม อย่าไปเล่นคนรอบข้าง มันไม่สง่างาม อย่างไรก็ตาม ต้องติดตามทนายตั้มและทนายธรรมราชที่มีโจทย์รอบทิศรอบทาง ว่าสุดท้ายแล้วจะเหมือนกับที่ทนายตั้มโพสต์เมื่อวันก่อนว่า ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลยหรือไม่